ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าคนไทยเรานั้นมีสายเลือดที่รักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์อยู่แล้วครับ และก็ไม่ได้เพิ่งเริ่มจะเป็นนะครับ แต่คนไทยเราเป็นแบบนี้มานานแล้ว หลายร้อยหลายพันปี ซึ่งก็เรียกง่ายๆเลยนะครับ ว่าเลือดไทยนั้นมันข้นกว่าน้ำจริงๆครับ และเมื่อใดก็ตามที่มีใครหรือผู้ใดที่ไม่มีความหวังดี และคิดคดทรยศ หรือคิดที่จะทำลายใน3สิ่งที่เป็นหลักค้ำชูชาติไทยนี้ และเมื่อนั้นแหละครับ มันผู้นั้นหรือพวกนั้นมันก็จะได้เห็นพลังที่แท้จริงของคนไทยว่ามันเข้มแข็งขนาดไหนใช่ไหมล่ะครับ และเหตุการณ์ทำนองเดียวกันกับที่ผมได้เกริ่นไปนี้นั้น มันก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตครับ ซึ่งก็ได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า 80 ปีที่ผ่านมาครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และนั่นก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ว่าการลงโทษมาตรการขั้นเบาที่สุดก็คือการตบหน้านั่นเองครับ และเมื่อใดก็ตามที่นายทหารญี่ปุ่นเกิดความไม่พอใจการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชา เขาก็จะเรียกมาตบหน้า และก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของการลงโทษแบบธรรมดาในความผิดขั้นพื้นฐาน และจะไม่ถือสาหรือโกรธเคืองกัน แต่สำหรับคนไทยแล้วนะครับ มันกลับกันโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียว ก็เพราะว่าการตบหน้าหรือการตบหัวนั้น คนไทยเราถือว่ามันเป็นการหยามเกียรติอย่างรุนแรงมากๆเลยทีเดียวครับ ยิ่งเมื่อทหารญี่ปุ่นตบหน้าคนห่มเหลือง ไม่ว่าจะเป็นเณรก็ตามสำหรับคนไทยแล้วมันเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้อย่างเด็ดขาดครับ ทั้งกรรมกรสร้างทางรถไฟสายมรณะในขณะนั้นตำรวจทหารไทยต่างก็มีปฏิกิริยากันอย่างมาก ถึงแม้ว่าในเวลานั้นจะมีทหารญี่ปุ่นถืออาวุธอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด แต่ถึงขนาดนั้นก็เถอะ คนไทยก็ไม่สนครับ พร้อมที่จะวัดกันได้เสมอ จนได้เกิดการละเลงเลือดกัน จนพลทหารญี่ปุ่น 4 คน และร้อยเอกของญี่ปุ่นอีก1คนต้องสังเวยชีวิตเลยทีเดียวครับ ซึ่งเรื่องราวในครั้งนั้นก็ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในชื่ออย่างเรียบๆนะครับ ว่าเหตุการณ์บ้านโป่งครับ ผมจะขอเริ่มต้นเมื่อวันที่กองทัพญี่ปุ่นได้นำกำลังบุกเข้าสู่ประเทศไทยในคืนวันที่ 8 ธันวาคม 2484